สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นของวันที่ 7 มกราคม 2567 ค่ะ พี่น้องประชาชนที่เคารพรัก แฟนคลับแฟนเพลงของครูเอี้ยงค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์สวนหน้าบ้านของครูนกค่ะ ที่ท่านเห็นคือลูกๆที่ครูนกเลี้ยงไว้ค่ะ บ่อปลาคาร์ฟนะคะ น้ำใสปลาสวยค่ะ ปลาบ่อนี่เลี้ยงมา4 ปีสิเข้า5 ปีละค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่จนคุ้นกับคนเลี้ยงแล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ เราอยู่ตรงไหนเขาจะหันหัวมาทางเรานะคะ เพราะเขารู้ว่าเขาจะได้กินอาหารจากเรานะคะ เปลี่ยนมุมดูบ้างปลาจะมาไหมนะคะ นางก็จะเริ่มหันหัวมาหาเราครับ <laughs> น่ารักมากๆเลย สัตว์เลี้ยงถ้าเราเลี้ยงแล้วนางคุ้นเรา เราก็มีความสุขผูกพันนะคะ นี่คือต้นไม้ที่คุณนกเอี้ยงได้รับความอนุเคราะห์มาจากน้องๆในหมู่บ้านนะคะ คุณนลิศราสายรัตน์นะคะ เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนในค่ะ แค่เอาวางไว้กับขอนไม้นางก็สวยนะคะ พี่น้องค่ะ ปลูกเส้นดินกระแหงสีงามกับพี่น้อง บริเวณหน้าบ้านค่ะ ใต้ต้นไทรนะคะ ก็จะมีเศรษฐีเรือนนอกเรือนในนี่คือชุดแรกนะคะ ปลูกมาประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็จะไม่เคยได้สักที บารมีเศรษฐีหรือเปล่าจำไม่ได้ แผ่บารมีหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้นะคะ หัวหน้าต้อยจันทิราพรให้มาด้านบนสุดก็เป็นกระเช้าสีดานะคะ ได้ความรู้สึกของครูนกเอี้ยงในช่วงนี้ชอบมุมนี้ที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นมุมหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปนะคะ มาเด้อ ผู้ใดไกลไปไกลมาโทรหาครูนกเอี้ยงถามข่าว แวะดื่มน้ำมะตูมมีฟองใส่น้ำแข็งฉ่ำๆเย็นๆกันนะคะ พี่น้องคะ นี่คือความฝันจินตนาการของครูในวัยเด็ก แล้วก็ได้ทำแล้วตอนโตนะคะ สุขไหนเราจะเท่าได้อยู่กับความฝันของตัวเองนะคะ เราโตแล้วแต่เราก็สามารถเป็นเด็กได้นะคะ ตอนทำงานเราจริงจังตั้งใจเหมือนผู้ใหญ่ แต่ตอนกลับมาบ้านเราต้องทำตัวให้เหมือนเด็กค่ะ อยู่กับสิ่งที่เรารัก อยู่กับสิ่งที่เราชอบนะคะ โอ้ย ดนตรีก็จะเป็นมวลเด้ ดนตรีนี่ได้ ชื่อไฟล์ว่าสำเนียงอีสานนะคะ มาจากคุณ WUTSTUDIOMUSIC นะคะ ขอขมาด้วยนะคะ ขอยืมเพลงมาใช้หน่อยนะคะ เฮ้ ป๊าด เพลงก็จะเป็นห่าวกับพี่น้องค่ะ ทำให้คุณนกเอี้ยงมีแบบอารมณ์ในการบรรยายภาพต่างๆ นำพาทุกๆท่านชมสวนของครูนกนะคะ นี่ก็คือใต้ชายคาบ้านนะคะ นี่คือบ่อเดิมบ่อแรกนะคะ บ่อแรกเลยในการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ แล้วก็ไปบ่อที่2นะคะ โต๊ะหกแน่ค่ะ เพราะว่ามาแต่ล้ำค่ะพี่น้องค่ะ ทั้ง 3 บ่อเราเชื่อมต่อกันนะคะพี่น้องค่ะ เจ็บ ก็อยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง วิถีของครูนกนะคะ ที่เห็นในตัวโตมากเลยนะคะพี่น้อง เท่าต้นขาครูนกเอี้ยงแล้วนะคะ ปลาบางตัวนะคะ มาเด้อ ผู้ใดสิมาเยี่ยมยามถามข่าว ช่วงนี้ครูนกเอี้ยงบ่ทันมีงานบรรยาย ครูนกเอี้ยงอยู่บ้านนะคะ ใครมีลูกมีหลานอยากพาลูกพาหลานมาดูปลาคราฟก็ยินดีเรียนเชิญนะคะ ครูฮี เฮ้ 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 อยู่ตรงไหนก็มีความสุขค่ะ ถ้าได้อยู่บ้านตัวเองค่ะ ไปแล้ว เหมือนจะมีผู้ชายมานะ ผู้ชายมาจริงๆ ด้วย อ้าย ลูกชายผู้ใหญ่บ้านเอาไส้กรอกมาส่งกับพี่น้องค่ะ บ่ได้อยากกินไส้กรอกได้ค่ะ ล่อเขามา